สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่ศูนย์พระใหญ่ชินบัญชรนะครับภาพพระที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นพระที่ ใหญ่ชินบัญชรถือว่าเป็นองค์ครูนะครับใหญ่ชินบัญชรก็ได้อัดพระชุดนี้ไว้ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ วันนี้ทางช่องจะมาทำคลิปพระสมเด็จเนื้อกระยาสารท ที่ใหญ่ชินบัญชร จะแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ ในราคาองค์ละ สามพัน บาทในช่วง ที่จะ หาทุนสร้างโดม พ่อปู่แม่ย่านะครับเพื่อที่จะให้เพิ่มความ เพิ่มอายุและความคงทนนะครับ คลิปทางช่องกับผมกับพี่ใหญ่ชินบัญชร และใครในช่องนี้นะครับ ไม่มีการตัดต่อไม่มีการดำเนินการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เขียนยังไงพูดยังไง พูดอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวอย่างพระที่นั่นนะครับ ก็จะ คุยกันตรงๆเลยนะครับ ไม่มีการตรงการเตรียมอะไรเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
เอาไม่ได้เตรียมนะครับ สำหรับเอ้ยวันนี้ผมต้องพูดพาดพิงหน่อยใครเอาคลิปใช้ช่องไปขยายต่อนะครับ ล่าสุดนี้ที่ผมเอากล้องอีโมแคมมาตรวจเป็นความเชื่อของกลุ่มคนนะครับเขาเชื่อว่าจับพลังได้
อืม
ไอ้คนที่ไม่ไม่ได้ดูนะเดือดร้อนจังแล้วพี่ใหญ่ทำไมคนไม่มีพระเดือดร้อนกับพี่
ก็ผมมองว่านะครับ
คนไม่มีพระเนี่ยจะเดือดร้อนแทนพี่เลยว่า
คือมันมีอยู่สองกลุ่มผมพูดอย่างนี้ดีกว่ากลุ่มหนึ่ง
คือ อ่า
อ่าความคิดเขาเห็นต่าง
อ่า
กับกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อว่าตัวเขาเองอาจจะทุนทรัพย์อาจจะน้อยแต่เขาเชื่อสนิทว่าของเราเนี่ยอ่ามีที่มาที่ไปชัดเจน
เป็น ครับ
แล้วเขาเคยสัมผัสแล้วอ่าผมมองอย่างนี้
ไอ้ไอ้กลุ่มนี้เชื่อ
อ่าแต่ไอ้กลุ่มที่มันเอนตี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่เสียประโยชน์ก่อน
อ่า
นะอาจจะผมอาจจะไปสะดุดเท้าใครเขาหรือไปเหยียบตีนใครเข้า
ครับ
ให้มองอย่างนี้แล้วทำให้เขาเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับเหมือนว่าเอ้ยเนี่ยคุณไม่ตรงนี้มันปลอมมันนู่นเนี่ยน่าแสดงว่าเราไปเอ่ย
ไอช่องผมก็เหมือนกันนะครับวันก่อนบอกว่าช่องผมส่องพระปลอม แล้วช่องที่คุณดูอยู่คิดแล้วว่าพระแท้
อ่านะมันก็มันก็ต้องกลับกันนั่นแหละครับแต่ทีเนี้ย
<laughs> ใช่ไหม ครับผม
เราพูดย้อนกลับไปคุณรับไม่ได้คุณโวยวายจะเป็นจะตาย
อ่า
ถามว่ามันใช่พี่น้องคุณหรือเปล่าพ่อแม่ของคุณหรือเปล่าคุณไปเดือดร้อนแทนเขาอ่ะ
เออ
คุณอยู่เฉยๆไม่เจ็บตัวหรอกแต่คุณไปปกป้องเขาจนลืมว่า มึงเสือกหรือเปล่า <laughs> มองมองอย่างนี้ใช่ไหมคือมันไม่ใช่เรื่องของคุณคุณไม่ต้องไปยุ่งเลย
คนตรงๆเออ พระของเขาเงินของเขาความสุขของเขา
นะ อ่า มันเป็นมันเป็นเรื่องของบุคคลนะไม่อย่าไปเหมารวมว่าเอ้ยเราอยู่ไอ้สมมติเราอยู่สมาคม
แล้ว ครับ อ่ะ
ปกป้องสมาคมของเราไว้ทั้งทั้งที่มึงไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยมึงไปไปเดือดร้อนทำใหม่ใช่ป่ะ
อันนี้นะ คือการเล่นพระนะครับ คือเป็นความสุขส่วนบุคคลพอเขาก็รวมกลุ่มกันสมมติว่าเขาเล่นแนวพระแนวนี้เขาก็รวมกันแนวนี้
ใช่ อ่าใช่ครับ
เขาไปแนวหนึ่งก็รวมกลุ่มกัน
ใช่
เขาก็หัวเราะกันแล้วเขาก็ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครเลยไอ้คนไม่ได้ดูดิเดือดร้อนจัง
ใช่นะครับ ไม่รู้มันมันผมว่ามันเป็นสันดานของคนผมว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ไม่ไม่ผมผมในมุมของผมนะ
ครับ อ่า ครับ
ผมก็ไม่ได้โกรธเขานะไอการที่เขาจะมาว่าผมว่าเป็นเทพ
อ่า อ่า
เราก็โกรธเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รู้กับเรานะถ้าเขารู้กับเราเขาจะอ๋อ นะ
คือดูหลายๆคนนะครับเขาจะดูคลิปช่องผมช่องดูดูพระของบางที่ใหญ่ดูพระของที่ที่ที่หาดใหญ่ดูที่สวนนงนุชดูที่
หลายๆคน
อุบลราชธานีดูที่เชียงใหม่
อืม
แล้วก็มาเปรียบเทียบกัน
อืม
อันนี้เป็นประโยชน์นะครับว่าเออแต่ละคนเขาเล่นแบบนี้แบบนี้
ส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะยักษ์ใหญ่ประเทศไทยมีไม่กี่คน
เออ
นะ
ครับ
อันดับหนึ่งอยู่หาดใหญ่แน่นอน
ครับครับผม
อันดับสองอยู่นี่อันดับสามผมรู้เลยว่าน่าจะเป็นที่สวนนงนุช
ครับ ครับ
นะแต่อันดับสี่เนี่ยยังยังไม่ยังไม่ชัดเจน
โอ้ย วัดสุปัตที่อุบลก็ใหญ่
มันก็ต้องไปดูมันมันมันมีหลายที่นะที่แล้วก็
เชียงใหม่ก็มีแล้วก็กาฬสินธุ์ก็มีเขาบอกว่าใหญ่ๆทั้งนั้น
ส่วน ส่วนใหญ่ใหญ่ๆถ้าใหญ่ๆแล้วเขากล้าเปิดนะคุณเชื่อได้เลยว่าของเขาของแท้แน่นอน นะคือมันชัดเจนคือเขากล้าเปิดเผยเปิดนู่นนี่นั่นแล้วสร้างอาคารเริ่มล่า
ครับ เปิดให้คนพิสูจน์เปิดให้คนมาด่า
เห็นไหมแต่คนเรามันสันดานไม่ดีนะผมบอกเลยนะว่าเอนตี้เขานู่นนี่นั่นแต่ผมก็ไม่ได้ไปว่านะไม่ได้โกรธเขาเพราะเขาไม่รู้
ครับ ครับ
ถ้าเขารู้เขาคงไม่ไม่พูดหรอกเขาไม่รู้ไอ้สิ่งที่เขารู้เนี่ยคือเขารู้แบบผิดๆนะเพราะนั้นต้องเปิดใจไม่เปิดใจคุณก็เลื่อนช่องหรือไม่เข้าไปดูก็จบ
ครับ ครับ คือคือถ้าไม่คือถ้าคุณชอบพระกลุ่มไหนนะครับคุณไปศึกษากลุ่มนั้นเลยนะครับให้เขากล่อมเกลี้ยกล่อมแล้วคุณก็เรียนรู้ด้านเดียว
อืม
ถ้าคนที่แบบว่าอยากรู้นะครับดูอันนู้นบ้างอันนี้บ้างอันนี้บ้างผม
อ่า มันก็คือได้ประสบการณ์ด้วย
ได้คือได้ประโยชน์มากกว่านะครับไม่ใช่ว่าคุณเล่นพระอยู่กับ ที่เขาบอกว่าแท้กลุ่มเดียวแท้สมาคมเดียว
อ่า
หลายคนบอกว่าผมแท้สองคนนะครับ ของผมเนี่ยแท้แล้วเปิดให้พี่ว่าวิจารณ์ได้
ใช่
ครับ
ก็อะไรอะไรอะไรอย่างเนี้ยก็มันมันอยู่ที่คนไงผมถึงบอกว่าถ้าทุกคนเนี่ยนะลองตั้งสติแล้วก็ค่อยศึกษาผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์
เอาอยู่ ครับ ครับ
นะครับแล้วคุณก็สามารถไปบอกลูกบอกหลานบอกเหลนคุณได้
ครับ
นะฮะแล้วคุณอยากได้เอาไปให้ใครเนี่ยคุณก็จะได้แปลว่าไงเสียเงินได้ไปแล้วเอาไปให้คนที่คุณรัก คนที่เคารพ
ที่สำคัญคือคือพระจากใครนะครับ ต้องรับการตรวจสอบด้วยตาตัวเองนะครับไม่ใช่ด้วยคนอื่น
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์นะครับเชื่อถือได้ที่สุดแล้วนะครับ
พี่ใหญ่คนที่มาดูพระที่นี่มันขอส่องไหมเขาขอส่องไหม
ก็ส่วนใหญ่ คือตรงๆเลยนะส่งจนเรารำคาญอ่ะ
ส่องอ่ะ
อ่ะเราที่รำคาญเพราะเราเรารำคาญเพราะหนึ่งเขาเอาที่อื่นมาก่อนไม่ได้เอาที่เรา
อ่า
ทีเนี้ยพระในบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แต่เราก็บอกว่า ผมว่าพระแท้นะยุคปลายจบมันจะจบตรงนี้
อ่า
มันมากันทีมาเป็นร้อยมันไม่ได้มาแค่องค์สององค์
เอาพระคนอื่นมาส่งเหรอ
ใช่แล้วถามว่าแล้วมันมันน่าเบื่อหน่ายตรงที่ว่าไอคนที่อ่าขายมาเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเขาเลย
อ่า
ขายได้ตังค์ก็ไปแล้ว ไม่มีข้อมูล การที่จะไปซื้อพระลักษณะเนี้ยไม่มีการตรวจสอบเลยนะผมแนะนำนะครับ ผมไม่มีส่วนได้เสียนะ อย่าซื้อ
คือซื้อมาเป็นตัวอย่างองค์สององค์ได้
อ่า อ่า ซื้อมามานั่งดูมาสมมติไปซื้อจากในสมมติไปซื้อจากพิเทพมาหาผมเนี่ยซื้อมาองค์หนึ่งไหมผมดู
อ่า
เออผมดูดีนะ มีอีกไหมล่ะ เก็บไว้เลยเนี่ย อ่ะไปซื้อได้ นี่ลอกออกมาเป็นตับเลยแล้วมาดูแล้วมันผิดหมดเลย
ไปก็เออ อ่า
นะ ก็เหมือนของของพี่ตีแล้วสุดท้ายนะโดนตักหน้าไงเป็นแถว
มาไม่ อ่า อ่า
ผมก็บอกว่า ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาซื้อมาดูองค์ก่อนเอาเป็นองค์โครงเอาเป็นคู่นะแล้วค่อยตัดสินใจทีเดียว
ซื้อมาดูองค์หนึ่งก่อนเออ เหมือนกับซื้อของพี่ใหญ่เนี่ยก็ซื้อไปองค์เดียวก่อน
ส่วนใหญ่ก็จะมากันไปก่อน แล้วก็
เออ
ผมชอบนู้นนี้แล้วก็ทักมา แล้วก็บอกว่าผมศรัทธาผมอยากได้เพิ่ม
อ่า
อ่านะก็เขาก็มั่นใจแล้ว
อ่า
ถ้าคุณดันให้เขาไปยกมุดเนี่ยยกถาดเงี้ยให้เขาไปเลยเงี้ย
อ่า
คือถ้ามันไม่ใช่มันใช่ไม่ใช่ทั้งถาดเลยนะ
เออ
แต่ถ้าองค์เดียวมันใช่มันใช่ทั้งถาด
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารีบเช่า ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา
ครับ
อันนี้คือเจตนารมณ์ที่แท้จริงของเรา
ไม่ว่าจะซื้อจาก Lazada หรือซื้อจากศูนย์ไหนนะครับก็คือศึกษาทีละองค์ทีละองค์
เอาให้เอาให้แน่นอน เอาให้ชัวร์นะครับ
ใช้เวลาหน่อยนะครับ
เสียเงินแล้วนะครับ
อ่า
เสียเวลาแค่สามวัน
อ่า
แต่คุณได้พระแท้ได้เป็นชุดเป็นเซ็ต แต่ถ้าคุณซื้อยกเซ็ตอย่างเงี้ย
อ่า
มันไปเลยแล้วมันล้มทั้งกระดานเลยนะ มันถามว่าเอาง่ายๆ องค์ละสามพันร้อยองค์ก็เท่าไหร่แล้ว
อ่า
อ่ะไหมเงินเท่าไหร่สามแสน
ครับสามแสน
โอ้เสียดายตังค์
ครับ
ค่อยๆดู ไม่ได้บอกว่าให้มาที่ผมไปที่ไหนก็ได้ แต่
ที่อื่นๆก็เหมือนกันนะครับค่อยๆซื้อทีละองค์แล้วก็
ค่อยๆซื้อ อ่าศึกษาด้วย
ถ้าถ้าคุณเซียนแล้วคุณซื้อหมดเลยได้
ถ้าเก่งแล้วเป็นแล้วชำนาญแล้วผมแนะนำว่าโอเคเลยนะครับอ่ะมาเข้าประเด็นกันเลยนะ
อ่า อันอันนี้เป็นผ้าอะไรพี่ใหญ่
จริงๆพระชุดนี้นะครับเป็นปูนเปลือกหอยประเภทหนึ่งนะครับที่บอกว่ากึ่งกายศาสตร์นะครับแล้วเป็นพระองค์ครูนะครับและเป็นพระในตำนานที่เราเคยล่าโลกมาแล้ว
เนี่ยเนี่ย นี่
นี่และถ้าเราถ้าดูในนี้อาจจะดูยากเราให้ดูบนนู้นเลย
ครับ
ถ้าดูบนนู้นปุ๊บเราจะเห็นเม็ดใหญ่ขึ้นนั่นแสดงว่ามีความขยายที่ค่อนข้างชัดเจน
ที่ใส่กล่องใหม่ๆเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันพระแตกนะครับหลายคนบอกว่า
คือ อันนี้เป็นพระโชว์หน้าตู้ด้วยนะครับเราจะเอาไปวางเป็นถาดมันไม่งาม
อ่าอ่า ครับ
เราก็จะเอามาใส่เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับเวลาหยิบจับเนี่ยมันไม่พลาด
ครับ ครับ
นะครับและเราก็จะบอกว่าพระชุดนี้มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับ
ห้าพิมพ์
ห้าพิมพ์หลักๆนะครับตอนนี้มันอาจจะกระจายเพราะว่าตอนแรกมันก็เป็นระเบียบอะพอมันหมดมันพร่องแล้วก็ย้ายมาย้ายมาจนแยกไม่ออกแต่ยืนยันว่ามีห้าพิมพ์แน่นอนนะครับและพระชุดนี้บางคนได้ไปแต่บางคนยังไม่ได้ไป
ครับ
แล้วเราจะทำเป็นโปรเจกต์งานบุญเราด้วยนะครับการสร้างโดมในครั้งนี้นะครับเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับอ่าไม่มากก็น้อยเราจะทำเป็นโปรเจกต์นะก็คือองค์ละ
ครับ ครับ
สามพัน บาทไม่จำกัดจำนวนคิดเป็นองค์นะอ่าเราจะให้ห้า ห้าพิมพ์เนี่ยพิมพ์ละร้อยองค์เท่านั้น
ครับ
บังคับเลยนะพิมพ์ละร้อยองค์หมดแล้วหมดเลยนั่นแสดงว่าท่านมีเวลาสิบห้าวันหลังจากนี้นะหลังจากดูคลิปไปแล้วสิบห้าวันคิดว่าน่าจะหมดนะครับเพราะฉะนั้นพระที่เราทำ YouTube ไปเนี่ยนะครับเราเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับในการสร้างโดมในครั้งนี้นะครับเงินเนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะหน่อยแต่ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับเพราะว่าถือว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมบุญนะครับแล้วการสร้างโดมครั้งนี้เป็นโดมของพญานาคหรือปู่องค์ดำคำแสนกับแม่ย่าด้วย
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดู
เราจะเอาซูมให้ดูว่าอ่า
อ่ะ
ก่อนที่เราจะซูมนะพอเราซูมไปแล้วมันเห็นได้แค่ครึ่งองค์นะครับเราอยากจะให้กล้องเนี่ยบิดขึ้นไปดูนะครับด้านบนมันจะชัดขึ้นนั่นคือเต็มองค์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะซูมตรงนี้นะครับเอาขึ้นตรวจสอบนะครับเอาขึ้นตรวจสอบ
ครับ ครับ นี่นะครับ พระในในในกล่องของใหญ่ที่
อ่า
ก็จะเห็นอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นองค์ที่ใหญ่ชินบัญชร
เนี่ยก็คือคู่นี้นะครับเป็นพระที่เรา โชว์นะครับและเป็นองค์ครูนะครับใครได้ไปก็ไปทำแบบนี้ปะที่บ้านที่ทำงานสำนักงานห้องพระดีสวยนะครับ
ครับ
ผมอยากให้นะครับศึกษาพระแบบนี้ว่ามวลสารสมัยนั้นกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้นะเก๊ปลอมเทียมมันเยอะนะครับต้องดูว่าที่มาที่ไปชัดเจนไหมตรวจสอบได้ไหมถ้ามันตรวจสอบได้ซื้อนะครับซื้อก็อย่าโลภซื้อทีละองค์นะครับอย่าไปซื้อทีเป็นร้อยๆนะครับมันมันมันเวอร์นะครับอ่าค่อยๆศึกษานะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดู
ตอนนี้เราซุมมานะครับประมาณสามองค์นะครับก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทดสอบน้ำยาให้ด้วยนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะให้ดูนะครับว่าอ่าหน้าจอนะครับไม่มีพระนะครับมีแต่พระที่ เป็นกล่องเท่านั้น
ครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการแยกออกจากกล่องก่อนนะครับอันนี้เราไม่เคยเอาออกเลยนะครับ
เดี๋ยวคือการซื้อพระจากใครในประเทศนี้ผมย้ำเตือนทุกคลิปนะครับ ทดสอบก่อนส่องก่อนคุยกันให้เข้าใจก่อนเอาคนบุคคลที่คุณไว้ใจมาซื้อก่อน เสร็จแล้วค่อยซื้อทีละเยอะๆมากๆไป
นี่
อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อจากใครโดยตรงนะครับแม้จะออกทางคลิปทางช่องนะครับ เผื่อบางทีเขาอาจจะเกิดช่วงหนึ่งเขาอาจจะละโมบแล้วใส่พระไม่ใช่ไป
อ่า อ่าใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มให้เลยนะครับอันนี้จะเป็นอ่าสามองค์หลักที่เราเตรียมเอาไว้นะครับที่ว่าเราหยิบขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นเนื้อในเนี่ยนะครับค่อนข้างจะฉ่ำนะครับอมเหลืองนะครับไม่เอาไม่ออกโซนขาวถ้าออกโซนขาวตรงนี้มันจะ ขาวนวลใสนะครับอันนี้ออกจะอ่าก้ำกึ่งเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็จะเห็นเป็นก้ำกึ่งนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือบางคนบอกว่าอันนี้คือเม็ดกำแพงหรือเม็ดขนุนหรือซุ้มก่อที่แตกหักเอามาตำบดอ่าอันนั้นเราก็ตีโจทย์ไปนะแต่สิ่งที่เราจะพยายามให้คุยก็คือ สิ่งที่ท่านจะเห็นนะครับเม็ดแรกเลยนะครับสิ่งที่เห็นเนี่ยคือเนี่ยผงพุทธคุณนะครับแต่เป็นการตำไม่ละเอียดนะครับเกิดทำการทำปฏิกิริยาที่ไม่สม่ำเสมอทำให้เกิดเป็นก้อนไม่แตกละเอียดเพราะว่าพระเขาใช้วิธีการตำไม่ได้บดนะครับอ่าแม้ก็จะอยู่กระจัดกระจายนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับนี่ เอาให้ชัดนี่อันนี้โซนที่เป็นใบหน้านะครับนะใบหน้าเนื้อไม่มีอะไรที่ผิดจากที่เราให้ดูนะครับค่อนข้างจะชัดเจนมวลสารหลักเยอะนะครับและด้านหลังด้านหลังก็มีการเซตตัวยุบตัวนะ การดูพระนะครับ จุดย่อยอันเนี้ยเราสันนิษฐานได้อาจจะเป็นไอ้นู่นนี่นั่นได้หมดนะครับมันขึ้นอยู่กับเราจะไปตีโจทย์ลักษณะไหนแต่บางครั้งถ้าเราไปตีโจทย์ผิดนะครับมันก็จะผิดทั้งหมดเหมือนท่านติดกระดุมนะครับติดผิดเม็ดเดียวมันก็จะปิดผิดหมดเลยทุกเม็ดเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาพระเหมือนการติดกระดุมเสื้อย้ำนะครับการดูพระเหมือนการติดกระดุมเสื้อติดถูกท่านก็จะได้เป็นพระที่สมบูรณ์แบบถ้าติดผิดมันผิดหมดเลยสิ่งที่พูดก็ผิดหมดนะครับอันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองอ่าเนื้อออกจะโทนออกไม่ขาวแต่จะเป็นเริ่มเทาแล้วเพราะพระเริ่มมีการทำปฏิกิริยานะครับทุกด้านนี่เห็นไหม เม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดพุทธคุณทั้งนั้นพุทธคุณนามคุณสังฆคุณนะครับเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่สมเด็จโตท่านนำใส่ลงไปในพระแล้วเป็นปูนเปลือกหอยที่ สันนิษฐานว่าไม่น่าจะ เผา ถ้าเผาพระจะเหลืองขึ้นเข้มอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้บอกให้คิดนะครับแล้วเราจะมาดูเนื้อหานี่ครับตามซอกตามมุมเนี่ยเนี่ยนะอย่างเงี้ย คือเราจะเห็นนะครับผงนะครับมีการเซตตัวลงไปยุบตัวลงไปมีการแตกลานนิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะแล้วก็ต่างๆเราก็จะให้ดูกันอย่างนี้นะครับ มาดูองค์ที่สามเลยนะครับองค์ที่สามเนี่ยคือเราจะให้ดูให้มันหลากหลายขึ้นนะครับอ่าสีสันขององค์พระเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่า เข้มข้นพอสมควรนะครับอย่างนี้เห็นไหม อ่านี่นะครับอันนี้นะครับสันนิษฐานเลยได้เลยนะครับว่าอาจจะเป็นด้ายใส่สิญจน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจินตนาการกันไปเพราะมีความเป็นไปได้ที่เขาใส่ในสมัยนั้นแต่อย่าลืมนะครับถ้าเป็นเกศาก็ต้องไปเดาก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ ดี เอ็น เอ ตรวจได้นะใครเอาเกศาใส่เนี่ยรู้เลยนะนะ อ่านี่เราต้องบอกให้คิดนะครับนี่ แล้วท่านก็จะเห็นนะครับนี่อย่างเงี้ย เกิดจากการทับถมแล้วผิวถูกเปิดทำให้เราเห็นมวลสารสีแดงๆก็คือซุ้มกอหรือเม็ดขนุนหรืออิฐกำแพงอันนี้ก็ว่ากันไปเราพยายามตีให้วงกว้างนะครับเพื่อให้คนเข้าใจนะครับ นี่นี่ก็คือใบหน้านะใบหน้าโฉมหน้านะครับหลายๆอย่างนะครับที่เราพยายามให้ดูเห็นไหมนี่นี่คือหลักการในการพิจารณานะครับเสร็จแล้วก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่ว่าแล้วมันแท้ยังไงอีกล่ะต้องทดสอบนะครับโดยเราจะทดสอบโอ้โหแตกกระโดดกระโดด นะ เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าแตกเปล่า
พระแก่งไม่แตกนะครับ
นะอ่าน่าจะอยู่ข้างในเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าง่ายๆเลยนะ อ่าเพราะว่าต้องหยดน้ำยานะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราก็จะหยดให้ดูเลยทั้งสององค์ก่อนนะครับอีกองค์ตกไปแล้วไม่เป็นไรแต่การทดสอบยังเหมือนเดิมนะครับก็คือหน้าจอจะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ วางให้เลยนะครับไล่ขึ้นไปให้ นี่นะครับ นี่นะครับนี่คือองค์ที่เราหยิบมาจากในกล่องนะครับแล้วท่านจะเห็นแบบนี้ความสวยแบบนี้แล้วเม็ดใหญ่นะครับไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะเราสามารถปรับกล้องให้หนีไปได้นะครับเห็นไหม เราก็เห็นว่านิ่งนะครับอ่ะองค์ที่สองนี่นะครับองค์แรกทดสอบแล้วนะครับ อ่ะองค์ที่สอง นะครับ ส่วนองค์ที่สามนี่น่าจะอยู่ใต้โต๊ะแล้วนะครับไม่เป็นไร นะก็ทดสอบไปสององค์ก่อนนะครับเม็ดค่อนข้างจะใหญ่ ชัดเจนแล้วนิ่งด้วยเห็นไหม อ่าเพราะที่อื่นนะเวลาเขาจะเช่าหากันเขาจะบอกว่าเฮ้ยแท้แน่นอนเขาตรวจสอบมาแล้วตรวจสอบยังไงอะแต่เราใช้วิธีการตรวจสอบโดยใช้ช่องทาง YouTube ในการเผยแพร่ก่อนนะครับ Facebook ก่อนแล้วจึงมาให้กับ เอฟ ซี ครูจันตัดสินใจเช่าหากันอันนี้ต้องเป็นหลักการที่แท้จริงนะครับไม่ใช่ว่า ผมตรวจสอบแล้วแท้ แล้วผมไม่เห็นตอนตรวจสอบไงเมื่อผมไม่เห็นการตรวจสอบผมก็ไม่มั่นใจในการเช่าซื้อแต่อันนี้เราซูมให้ดูแล้วเป็นพระที่เราโชว์เป็น